สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วครับเช่นเคยช่วงเวลาแบบนี้ครับนี่คือรายการ Law Around ครับกฎหมายน่ารู้ทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับเรื่องกฎหมายเรื่องข้อกฎหมายและเรื่องประเด็นสำคัญในสังคมนะครับที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายเราจะมาตอบคำถามนะครับให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันเป็นประจำนะฮะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับทางช่อง Police TV ซึ่งตอนนี้เรามีติดตามรับชมครับออนไลน์ on air on application แล้วก็ออฟไลน์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น on air ตอนนี้ผ่านทาง policetv.tv นะครับเข้ามาเว็บไซต์ตรงนี้คุณเลื่อนลงมาข้างล่างครับในหน้า Live Streaming ใครที่ชอบฟังแนวพอดแคสต์สามารถปิดหน้าจอมือถือของคุณได้เลยฟังผ่านสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตต่างๆนะฮะคุณต่อบลูทูธในรถก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับแน่นอนตอนนี้เรามีย้อนหลังกันใน YouTube เพิ่มเติมด้วยเดี๋ยวใครติดตามรายการของเราแล้วแบบว่าอุ๊ยช่วงนี้ไม่ทันในการฟังสดอยากจะแบบไปย้อนหลังทีหลังก็ได้เหมือนกันนะครับเข้าไปใน YouTube และค้นหาคำว่า Police TV Playlist ของกฎหมายน่ารู้ 400 กว่า episode ครับอาจจะเป็นเรื่องที่เราเคยคุยกันไปแล้วแล้วก็เอากลับเข้ามาคุยกันใหม่เมื่อมีประเด็นใหม่หรือว่ามีข้อกฎหมายที่เพิ่งจะเรียกว่าเป็นการบัญญัติใหม่ก็เอามาคุยใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่วันนี้บอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะว่าเราจะมาคุยกันเรื่องของการพูดจาแบบดูหมิ่นเหยียดหยามดูแคลนหรือแน่ๆนะฮะนั่นคือการพูดด้วยคำหยาบคายด่าคนอื่นนะครับบางคนอาจจะแบบว่าหุ้ย เผลอหลุดปากพูดไปหรือบางคนอาจจะแบบด้วยความที่มีบันดาลโทสะก็เลยพูดทำร้ายจิตใจคนอื่นไปหรือแม้กระทั่งการส่งสติ๊กเกอร์ไลน์นะฮะไปหาคนคนหนึ่งเพื่อที่จะดูหมิ่นดูแคลนเขาเนี่ยมันจะผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการแชร์หรือว่าเข้าไปคอมเมนต์ในอินเทอร์เน็ตก็ตามนะฮะมันจะมีความผิดบทกฎหมายอะไรบ้างวันนี้จะมาพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับและที่สำคัญเลยหนึ่งคำคุณผู้ชมครับผมยกตัวอย่างขึ้นมาอย่างเช่นคำว่าไอ้เบือก ดูเหมือนจะไม่แรงใช่ไหมครับแต่มันก็ผิดกฎหมายเหมือนกันทำไมคำนี้ถึงผิดกฎหมายหรือคำว่าไอ้ตัวแสบอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาคุยกันและทำความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งผู้ที่จะมาตอบคำถามกับเราเนี่ยผมยังคงอยู่กับพี่ตั้นครับพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมครับรองผู้บังคับการสำนักการศึกษาและประกันคุณภาพกองบัญชาการศึกษาครับพี่ตั้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมก็ไม่น่าเชื่อนะฮะคำว่าไอ้เบือก ดูมันเหมือนแบบว่าเฮ้ยเราผมเองเนี่ยผมก็จะชอบเรียกเฮ้ยแกอย่าเบื้อกดิอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะบอกเพื่อนเหมือนเป็นการหยอกล้อคุยกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็กลายเป็นความผิดเหมือนกันคุณผู้ชมครับแต่มันจะผิดยังไงเดี๋ยวรอติดตามในรายการละกันแต่ก่อนอื่นเลยครับเรื่องของกฎหมายอาญาที่เกี่ยวข้องนะฮะกับการพูดดูหมิ่นเหยียดหยามดูถูกบุคคลอื่นจริงๆสาระสำคัญของกฎหมายตรงนี้มีอะไรบ้างครับพี่ตั้นครับ
<chuckles> ครับก็คือในเรื่องนี้เป็นเรื่องสาระสำคัญของการดูถูกเหยียดหยามกันในเรื่องของชื่อเสียงของผู้อื่นนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งกฎหมาย ประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยบัญญัติไว้ในเรื่องของความผิดเกี่ยวกับการดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาท
ครับ
นะครับ ตั้งแต่มาตรา 326 นะครับเป็นต้นไป
อืม
ซึ่งก็กำหนดคร่าวๆไว้นะครับว่าการคำพูดคนก็อาจจะทำให้ติดคุกได้นะครับเพราะฉะนั้น
<chuckles>
อย่าไปพูดเหมือนกับสุภาษิตบอกว่าปลาหมอตายเพราะปากอะไรเงี้ยนะครับ
อาๆๆๆประมาณนั้นซึ่งจริงๆแล้วกฎหมายมันก็มีการแยกการดูหมิ่นแล้วก็หมิ่นประมาทเหมือนกัน2
ครับ ใช่ครับ
คำนี้คือมันแตกต่างกันยังไงครับพี่ตั้น
ครับหมิ่นประมาทเนี่ยเป็นการกล่าวใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่3
อืม
นะครับ ผู้อื่นก็แสดงว่าผู้ที่ได้รับความเสียหายไงคำว่าผู้อื่นเนี่ย
อืมเหมือนเราคุยกัน2คนอืม
ใช่แล้วไปพูดถึงคนที่3แล้วว่าไปบอกว่าไอ้คนที่3เนี่ย
ครับ อืม
มันเป็นคนไม่ดียังไง
อาๆๆ
นั่นแหละก็คือพูดลับหลังเขาอะ
ครับ
นินทาลับหลังนี่แหละครับหมิ่นประมาท
ซึ่งจริงๆจะไม่ต้องใช้คำหยาบก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกันครับนินทาลับหลังนี่คือหมิ่นประมาทแต่ถ้านินทาต่อหน้าเขาเรียกว่าดูหมิ่น
อืม ครับ อืม อื
เพราะนั้นดูหมิ่นก็นินทาต่อหน้าถือว่าเอ้ยลูกผู้ชายไว้มีอะไรพูดกันต่อหน้าโทษเลยน้อยหน่อย
ม อาๆๆครับอ๋อดูหมิ่นโทษน้อยหน่อยอืม
แต่ถ้า น้อยหน่อยแต่ถ้าไอ้นินทาลับหลังเนี่ยพวกนี้ไม่ใช่ไม่แฟร์แบบเขาไม่มีสิทธิ์ได้แก้ตัวไง
อืมๆๆ ครับ
ก็เอาโทษไปมากหน่อย
อืมถึงแม้ว่าจะคุยกันแค่2คนบุคคลไม่ต้องเยอะไม่ต้อง3
นะครับ
4 5 6 7 8 9คนแค่ 2คนขึ้นไปก็ตามอื
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
มงั้นแสดงว่าสมมุติว่าผมไม่ชอบใครคนหนึ่งแล้วแบบโอ้โฮเนี่ยผมด่าเขาเลยเนี่ยเป็นการดูหมิ่น
ดูหมิ่นครับ
ซึ่งเขาจะฟ้องกลับมาเนี่ยก็มีโทษตามลักษณะคำที่เราพูดออกไป
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าในการที่เราหมิ่นประมาทสมมุติเราไม่ได้บอกอุ๊ยเราไม่ได้พูดใช้คำหยาบแล้วก็ไม่ได้แบบ เหมือนด่าเขาเสียๆหายๆแต่ก็เป็นการอาฆาตมาตร้ายเขาไปแล้วว่าเขาเป็นคนไม่ดี
ใช่คือคำว่าหมิ่นประมาทเนี่ย
ครับ
กฎหมายใช้คำว่าใส่ความ
อืมๆๆๆๆ
มันใช้คำนี้เลยคำว่าใส่ความเนี่ย
อืม ครับ
แสดงว่าข้อความที่เราพูดให้บุคคลที่สองฟังเนี่ยมันจะต้องเป็นข้อความที่ไม่ดีกับบุคคลที่สาม
อืม ครับ
เป็นถ้าเป็นข้อความชมเชยนี่ไม่ผิดนะ
อืม
<chuckles> ไม่ผิดเลยนะชมเชยไม่ผิด
เข้าใจเออ ชมไปเลยแบบ
แต่ถ้าใส่ความเนี่ยแสดงว่าพูดให้ร้ายเขานั่นแหละ
ครับ
พูดให้ร้ายเขาทำให้เขาเสียหายเสียชื่อเสียงนั่นแหละ
อืม
แล้วบุคคลที่สองฟังแล้วก็จะรู้สึกว่าไอ้บุคคลที่สามเนี่ยเป็นคนไม่ดีไง
อืม
นี่นะครับเดี๋ยวเขาเรียกว่าความผิดฐานหมิ่นประมาท
อืมแสดงว่าในการพูดคุยถึงคนคนหนึ่งสมมุติว่าเราจะ เริ่มต้นด้วยการ ว่าเขาก่อนแล้วกันพูดถึงเขาไม่ดีแต่สุดท้ายเรามาจบด้วยคำดีอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นการชื่นชมหรือยกยอเขาไป แต่ก็เคยว่าเขาไปแล้วอ้าวมันก็ผิดอยู่ดี
ก็ผิดอยู่ดีใช่ครับ
อืมแต่ถึงแม้ว่าสมมุติว่าผู้ฟังคนที่เป็นบุคคลที่3เนี่ยเขามาได้ยินหรือมารับรู้เรื่องราวเขาแบบเขาจะไม่ติดใจเอาความอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องฟ้องก็ได้เหมือนกันอืม
ผิดอยู่ดี ก็ได้ครับเพราะว่าเป็นความผิดอันยอมความได้ไง
อ
ความผิดฐานหมิ่นประมาทเป็นความผิดอันยอมความได้
ืม ครับ
ครับ
แล้วจริงๆโทษของการถูกฟ้องเรื่องของการหมิ่นประมาทหรือว่าการ ข้อหาดูหมิ่นเนี่ยจริงๆโทษมันหนักขนาดไหนครับพี่ตั้นครับ
ครับก็โทษจำคุกไม่เกิน1ปีถ้าเป็นความผิดธรรมดานะ
อืม อืม
หมิ่นประมาทธรรมดาไม่ได้หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาก็
ครับ
จำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทก็ไม่ได้
อืม
ไม่สูงมากอะครับแต่โทษปรับมาโดนแน่แต่โทษจำเนี่ยแล้วแต่ศาลนะครับ
ครับ อืม
จะพิจารณาว่าเหมาะไหมแล้วตัวผู้ถูกฟ้องเองเนี่ยไปให้ความร่วมมือกับการพิจารณาคดี
อืม ครับ
มากน้อยแค่ไหน
อืม
ถ้าสู้ชนขวาอย่างเดียวก็อาจจะลงโทษจำได้
อื
สัก5วัน7 วันอะไรเงี้ยนะครับ
ม <chuckles> เพราะว่าบางทีคนที่ถูกพูดอะเขาก็ไม่มีโอกาสแก้ตัวจริงๆถ้าเป็นเราเรามีความรู้สึกโอ้โฮแม่งโดนคนคนหนึ่งเนี่ยโอ้โฮนินทาตลอดระยะเวลาในการแบบอยู่ด้วยกันหรือทำงานหรืออะไรก็ได้หรืออาจจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนแล้วลับหลังพูดคุยกันอย่างเงี้ย
<chuckles> ใช่ครับใช่ครับ อา
นอกจากจะเจ็บใจแล้วเนี่ยเราก็อยากจะให้เขาเจ็บเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออก็ฟ้องร้องกันไปอะนะครับแต่ทีนี้ปุ๊บในการดูหมิ่นโดยการแบบว่าหมิ่นประมาทในการโฆษณาล่ะครับพี่ตั้น
ใช่ครับ ก็คือเจตนาที่จะเผยแพร่ข้อความที่ตัวเองใส่ความอะ
อืม
ให้กับประชาชนทราบคำว่าประชาชนก็คือ
อืม คนที่เราไม่รู้จักเลยอืม
สาธารณชน ใช่เช่นออกทางสื่อออนไลน์ Social อะไรพวกเนี้ย
อืม
นะครับออกทีวีนะครับ คนทั่วไปสามารถรับรู้ข้อความได้หมดเลย
อื
ไม่ใช่คนคนเดียวกันพูดง่ายๆว่าบุคคลที่สองอะ
ม ครับ
ไม่ใช่คนคนเดียวอะ
อืมๆๆๆๆ
เป็นบุคคลสาธารณะเลยเขาเรียกว่าแชร์
ครับ สมมุติว่าเราไปทานเค้กร้านหนึ่งมาเนี่ยที่กำลังดังๆเลยแล้วแบบโอ้โฮเราอยากจะแบบว่า
นะครับ
รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ชอบเขาเลยอาจจะแบบไม่ชอบตัวเจ้าของร้านแต่เค้กเขาเนี่ยอร่อยมากเราก็ใช้วิธีการคือการแบบว่าโฆษณาว่าเค้กนี้ไม่อร่อยแล้วก็บอกว่าเนี่ยใครจะไปซื้อนะคิดให้ดีๆก่อนนู่นนี่นั่นแล้วก็พยายามโจมตีไปถึงตัว
ครับ
เจ้าของร้านเองด้วยที่เราไม่ชอบหน้าเขาอย่างเงี้ยครับพอทีนี้ปุ๊บคนอื่นเสพสื่อเราไปเยอะแยะมากมายแล้วเจ้าของร้านเขามาเห็นเนี่ยเรา สามารถฟ้องได้ถึงขนาดไหนครับในเรื่องนี้
ครับทีนี้ผมอธิบายเรื่ององค์ประกอบความผิดก่อนนะครับองค์ประกอบความผิดเกี่ยวกับหมิ่นประมาทเนี่ยก็คือใส่ความเจตนาอย่างแรกเลยเจตนาใส่ความ
อืม อื
หนึ่งเจตนาสองใส่ความผู้อื่น
มๆๆ ครับ
ต่อบุคคลที่สามนะครับใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
หลักๆเลยเนี่ย
ครับ
ข้อความที่พูดเนี่ย จะต้องเป็นข้อความที่ทำให้เขาเสียหายเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชัง
อืม อืม
นะครับ แต่ไม่ใช่เป็นกรณีที่แบบติชมด้วยความสุจริตใจไม่ใช่นะ
อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดสมมุติเราไปทานแล้วมันไม่อร่อยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรีวิว็ได้อยู่อืม
มันต้องมีเงื่อนไขด้วย ก ติชมด้วย ความรู้สึกว่า คือเจตนากับด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยบางทีข้อความมันก็จะแตกต่างกัน
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราติชมด้วยความเฮ้ยรู้สึกอย่างนั้นจริงๆก็ไม่ค่อยอร่อยเลยนะแต่ว่า
<chuckles>
คนอื่นจะอาจจะอร่อยก็ได้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ว่าเขา
อา อาๆๆๆๆก็ดูในเจตนาของเขาไปในการรีวิวตรงนั้นไปประมาณนั้นซึ่งจริงๆความผิดเนี่ยผมว่า
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มันเป็นความคาบเกี่ยวเหมือนกันอย่างเช่นสมมุติเราคุยกับเพื่อนเราอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบคุยคำหยาบกันอยู่แล้วแต่วันหนึ่งวันใดเนี่ยเกิดการทะเลาะกันขึ้นมาจากคำว่าสมมุติว่าคุณดอกไม้อย่างเงี้ยมันกลายเป็นคำหยาบไปเลยอย่างเงี้ย
ครับครับ อืม อาๆๆครับ
เออเพื่อนก็มีสิทธิ์ฟ้องเราได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ถือว่าเพราะว่าคำพูดคำด่าเนี่ยมันทำให้ผู้ที่ถูกด่าเนี่ย
อืม ครับ
ลดคุณค่าตัวเองลงไงประเด็นอยู่แค่เนี้ยพอคำพูดนั้นเนี่ยทำให้คนที่อยู่ต่อหน้าเราถูกลดคุณค่าลงจากความเป็นมนุษย์เนี่ยแสดงว่าเนี่ยมีเข้าข่ายความผิดฐานดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้าแล้ว
อืม ครับ อืม ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นเพื่อนจะอ้างว่าเฮ้ยทำไมเมื่อก่อนแกก็ยังพูดคำคำนี้กับฉันได้มาตลอดเลยฉันก็ไม่เห็นจะซีเรียสอะไรเลยอะไรประมาณนี้
ก็ตอนก่อนก็ไม่มีความผิดไงครับ
ก็ไม่ทะเลาะกัน
ก็ไม่ได้ทะเลาะกันก็เลยก็ยังไม่มีความผิดแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปไง
อืม อืม
ตอนนี้คือคุณมีพฤติการที่จะดูถูกเหยียดหยามเขาแล้วไง
อืมบทคำพูดมันก็เลยกลายเป็นว่าแปลจากเจตนาไปอย่างคำนี้เลยคุณผู้ชมครับที่เราพูดกันช่วงต้นรายการนั่นก็คือคำว่าไอ้เบือกแล้วก็ไอ้ตัวแสบอย่างเงี้ยครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ คือคำว่าไอ้เบื้อกไอ้ตัวแสบเนี่ยโดยทั่วไปถ้าพูดคำคำเดียวเนี่ยมันอาจจะเป็นสรรพนามแทนชื่อยังได้เลย แต่
อืม
ลักษณะอย่างเงี้ยที่เป็นฎีกาแล้วเรามองว่าเป็นความผิดเนี่ยมันจะต้องมีคำพูดอื่นประกอบด้วย
ครับ
ทำให้ความหมายของคำว่าไอ้เบื้อกหรือตัวแสบเนี่ยเป็นคำพูดที่เป็นคำด่า
อื
ทำให้เขาเนี่ยถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังได้
ม ครับอื
ครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่
มๆๆๆ
คำพูดเดียวๆอย่างเช่นผมพูดกับฟารุสว่าไอ้เบื้อกเงี้ยผมพูดมาตลอดเลย
อือๆๆ
ก็แสดงเป็นสรรพนามคำว่าไอ้เบื้อกนี่คือชื่อเล่น
อืม ครับ อา
อย่างเงี้ย
ก็เรียกแล้วเพราะด้วยความเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยอืมๆแต่เมื่อไหร่ที่มันมีคำพ่วงไปหรือพูดง่ายๆคือคำวิเศษที่มาเพิ่มเติมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นความผิดนั่นเองคุณผู้ชมจริงๆผมว่าไอ้พวกคำยงคำหยาบอะไรอย่างเงี้ยที่เราพูดกันในปัจจุบันเนี่ยเอาจริงๆสมัยก่อนนี่เอาจริงๆหยาบกว่านี้นะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
พ่อขุนรามคำแหงอย่างเงี้ยโอ้โฮขึ้นกันไปแต่ปัจจุบันเนี่ยจะให้ไปนั่งพูดคำว่ามึงแล้วก็กูเนี่ย
ใช่ ครับ
มันไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ
ด้วยความที่สังคมมันก็เปลี่ยนไปจะมานั่งอ้างว่าหุ้ยมันก็มีตั้งแต่สมัยก่อนมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติเจตนาตัวเองไม่ดีอยู่แล้วอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เออ
คือหลักกฎหมายหลักหนึ่งที่เราทราบกันดีเลยเขาเรียกว่า
ครับ
กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา
อืม
นะครับกรรมก็คือการกระทำเพราะฉะนั้นคำพูดก็คือการกระทำการพูดที่เราพูดออกมาแล้วพฤติกรรมการแสดงออกกิริยาท่าทางเนี่ยมันบอกถึงเลยว่าเจตนาเราคืออะไร
อืม ใช่ใช่ครับ
นั่นแหละครับมันจะพิสูจน์ตรงนั้นนะครับว่า
อืม
เราเจตนาที่จะใส่ร้ายเขาหรือทำให้เขา
ครับ
ถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังหรือเปล่า
อืม
นะครับ
แล้วอย่างคำว่ามารศาสนาอย่างงี้ล่ะครับ
โอ้มารศาสนานี่ยิ่งชัดเลยคำว่ามารนี่คืออะไร
ก็เป็นมารเป็นยักษ์เป็นมารเป็นแบบคนไม่ดีอืม
เป็นพวกผีปีศาจคนไม่ดีอ่ะพวก
ครับ
ฝ่ายไม่ดีไม่ใช่ฝ่ายเทวดาก็แล้วกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นมารศาสนาแสดงว่าคนที่ทำให้ศาสนาเนี่ยต่ำนะครับถูกทำลายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นคำที่ดูถูกเหยียดหยามเหมือนกัน
ครับ อืมถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะแบบ ทำไม่ดีหรือประพฤติไม่ดี
ครับ
ในศีลธรรมแต่สุดท้ายเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปว่าเขาเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
เราเขาก็ฟ้องหมิ่นประมาทได้ถ้าเกิดสมมุติว่า เขาพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาไม่ได้ทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่อย่าลืมว่าความผิดฐานหมิ่นประมาทมีข้อยกเว้นไงอย่างที่นำเรียนไป
อื มๆ
บางทีถ้าเรา เขาเรียกว่าพูดในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
ครับ
ตำรวจเนี่ยปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ชี้แจงข้อเท็จจริงในคดีเนี่ย
อืม
อาจจะมีข้อเท็จจริงที่คลาดเคลื่อนบ้างก็ไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทเป็นข้อยกเว้นไงหรือว่าการที่เราต้องป้องกันตัวเองเพื่อให้ถูกข้อครหาหรือข้อเท็จจริงที่มันคลาดเคลื่อนก็ชี้แจงตัวเองออกไปอย่างเงี้ยก็ถือว่าป้องกันตัวเองก็ไม่ผิด
อื มอือๆๆ ครับ อืม อืม
นะครับหรือติชมในฐานะที่ เราเป็น ผู้ที่พูดถึงเนี่ยเป็นคนของสังคมอ่ะเช่น
ครับ
นักการเมืองดาราอะไรเงี้ย
อา อืม
แล้วคนของสังคมเงี้ยนะครับเราก็สามารถติชมได้บางส่วนแต่อย่าไปอืยู่เฉพาะเจาะจงทำให้
ครับ อ ม
เขาเสียหาย
ครับ
จนเกินขนาดครับ
อันนี้คือเจอบ่อยมากนั่นก็คือเรื่องของการแชร์ข่าวศิลปินดารานักแสดงหรือคนที่เป็นInfluencer แล้วปรากฏว่าพอมีเรื่อง drama ขึ้นมาเนี่ยหลายคนก็จะใช้วิธีการในการล่าแม่มดหรือว่าไปโจมตีในการใช้ถ้อยคำหยาบคายอาจจะด่าไปถึงบุพการีเขาด้วยนู่นนี่นั่นจนเขาบอกว่า รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น
ครับ
อืม
<chuckles> อันนี้ก็รู้สึกเป็นคำที่นิยมนะครับรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น
อืม อืม ครับ
คือในเรื่องนี้บางทีคนก็มองว่าอ๋อเป็นคนของสังคมเราก็สามารถพูดถึงได้จริงๆมันไม่ใช่ครับ
ใครๆก็ทำได้อืม ครับ
ถ้าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันเป็นเรื่อง ส่วนตัวโดยแท้ของเขา
อืม
ส่วนตัวโดยแท้ไม่ใช่ส่วนตัวที่มันลักษณะที่เป็นสาธารณะเช่นการเป็นดาราเนี่ยก็เช่นควรจะทำตัวให้เหมาะสมกับการที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเยาวชนเอาแบบอย่าง
ครับ อื มๆๆๆๆ ครับ
เราติชมอย่างเงี้ยถือว่าโอเคในฐานะที่เขาเป็นบุคคลสาธารณะแต่ถ้าเราไปบอกว่าอ๋อคนนี้มัน
อืม
เป็นดาราก็จริงนะแต่นิสัยไม่ดี อะไรไม่เคยเลี้ยงดูพ่อแม่หรืออะไรเงี้ยมันเรื่องส่วนตัวเขาไง
อา ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับสาธารณะเพราะนั้นไปว่าเขาอย่างนั้นไม่ได้มันก็มีความผิดหมิ่นประมาทได้
อืม ต่อให้เขาจะเลี้ยงจริงหรือไม่เลี้ยงจริงก็ตามจริงๆเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปว่าเขาอืมเนี่ยผมเห็นบ่อยมากอย่างกรณีล่าสุดผมขออนุญาตคุณผู้ชมครับให้ทีมงานของเรายกตัวอย่างด้วยนะครับก็คือคุณเบียร์
ใช่ครับ มันเป็นเรื่องส่วนตัวใช่ครับ
The Voice นะครับขึ้นภาพเลยเผื่อทีมคนที่มาดูรายการแล้วแบบนึกภาพคุณเบียร์ไม่ออกเบียร์ The Voice เนี่ยก็คือมีข่าวเรื่องของการเลิกกับผู้ชายแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ไปคบกับคนใหม่แล้วปรากฏว่าหลังจากเธอคบกับคนใหม่เนี่ยเหมือนว่าคนใหม่เนี่ยเขามีแฟนอยู่แล้ว
ครับ
คนก็ด่าน้องเบียร์เนี่ยโอ้โหต่างๆนานาเลยว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ มือที่3แล้วก็ใช้คำแรงของการเป็นมือที่3อะนะครับจนสุดท้ายแล้วเธอก็พยายามที่จะบอกว่าตอบโต้กลับไป
ครับ
แต่ในกรณีของการตอบโต้กลับไปด้วยคำหยาบเหมือนกันอย่างงี้แหละครับถือว่าเป็นการเหมือนแบบยอมความไหมครับหรือยังไงเอ่ยพี่ตั้น
คือตอบโต้คำหยาบก็ต้องดูคำหยาบที่ตอบโต้ไปเนี่ย
อืม
อย่างที่หนึ่งเลยระบุตัวตนไหมว่าพูดถึงใคร
อืม ครับ
ถ้าพูดลอยๆมันก็ไม่ได้ระบุตัวตนมันก็ จะไม่มีผู้เสียหายไง
สมมุติเขามาด่าคุณเวียร์ว่าเนี่ยเป็นอย่างงี้ทำตัวเหมือนคุณดอกไม้เลยอะไรอย่างเงี้ยเบียร์ก็ด่ากลับไปเหมือนกันว่า
อ่า และ ด่ากลับไปและกดเฉพาะคนนั้นไม่ได้พูดไปทุกคนใช่ไหม
อา ไม่ได้ทุกคนใช่
ถ้าอย่างนั้นถือว่าเขาพูดถึงคนคนนั้นโดยตรงและถ้าข้อความที่พูดถึงคนนั้นเนี่ยทำให้คนคนนั้นเนี่ยเขาได้เกิดความเสียหายถูกดูหมิ่นติกชังก็มีความผิดฐาน
อืม ครับ อืม
หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาได้
อืมถึงแม้ว่าคนที่เป็นอย่างศิลปินอย่างคุณเบียร์เองเนี่ยเขาโดนด่าก่อนก็ตาม
ครับ
ก็เบียร์ก็สามารถฟ้องได้เหมือนกัน
ก็ดูว่าสิ่งที่เขาโดนด่าก่อนเนี่ย
อืม
ที่เขาด่ามาเป็นความผิดก่อนไหม
อื
เนี่ยป่ะ
ม
ที่คนนั้นเนี่ยไปด่าเบียร์เนี่ย
ครับ
คนนั้นเนี่ยหมิ่นประมาทไหม
อืม
เนี่ยป่ะถ้าหมิ่นประมาทตัวเองก็มีสิทธิ์โต้ตอบเพราะถือว่าคนนั้นละเมิดต่อคุณคุณก็โต้ตอบแต่ถ้าเขาติชมด้วยความชอบอ่ะ
นึกออกครับ อืม อาๆๆอืม
ชอบด้วยกฎหมายนะแล้วคุณไปด่าเขาอย่างนี้คุณก็ต้องรับผิด
อืมง่ายๆคุณผู้ชมครับเราก็ย้อนกลับไปในช่วงต้นอย่างที่เราคุยกันนะฮะอยู่ที่เจตนาจริงๆบางคนบอกอุ๊ยเนี่ยจริงๆไม่รักบางคนเขาชอบอ้างคำนี้ครับไม่รักเนี่ยไม่พูดนะเนี่ย
ครับ ครับ แน่ไม่รักไม่พูดนี่เกริ่นนำซะดีเลย
ไม่ต้องพูดดีกว่า <chuckles> ไม่ต้องรักก็ได้นะฮะ
ใช่ ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุณผู้ชมครับมาพูดคุยกันถึงเรื่องของ การพูดคุยในแอปพลิเคชัน LINE ครับเพราะว่าตอนนี้โอ้โฮสติ๊กเกอร์บางสติ๊กเกอร์เนี่ยมันก็มีคำที่แบบ แรงเหลือเกินนะฮะแต่ว่าการส่งสติ๊กเกอร์ในการด่ากันโดยการใช้สัญลักษณ์เนี่ยมันจะมีความผิดไหมเดี๋ยวในช่วงหน้าจะมาคุยเรื่องนี้กันเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับไปที่กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World นะฮะวันนี้จะพาไปที่รัฐไหนที่เมืองไหนที่ประเทศไหนที่จะมีความแปลกเกี่ยวข้อกฎหมายนะครับรอติดตามแล้วกันนะครับซึ่งแน่นอนอย่างที่ผมบอกนะฮะในประเทศไทยอาจจะไม่มีแต่เมืองนอกเขามีกันนะฮะแต่จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นไปติดตามในช่วงของ Law Around the World ครับ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
การเต้นรำคือการเคลื่อนไหวร่างกายและการขยับตัวไปตามจังหวะเพลง การเต้นรำมีหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นรำหมู่ แจ๊ส บัลเล่ต์ การเต้นรำซึ่งแสดงถึงการมีความแข็งแกร่งและความอ่อนแอในจังหวะที่เป็นไปตามเพลง ซึ่งอาจแสดงถึงความโรแมนติก ความเป็นสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี และช่วงเวลาการเต้น หรือแม้กระทั่งการซ้อมในประเทศไทยของเรานั้น ก็สามารถทำได้ทุกเวลา แต่ที่คาซัคสถาน ตั้งแต่ปี 1948 จนถึง 2015 การเต้นรำหลังเที่ยงคืนถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะคะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
คุณผู้ชมครับกลับมาติดตามกันต่อนะฮะในเรื่องของกฎหมายวันนี้หัวข้อของเราเลยนั่นคือการตั้งสติก่อนพูดแต่จริงๆก่อนพูดอย่างเดียวไม่ได้แล้วครับพี่ตั้นครับเพราะว่ามันต้องมีการตั้งสติก่อนพิมพ์ด้วยเหมือนกันบางคนครับพี่ตั้นคือด้วยความที่มัน สมัยเนี้ยการพิมพ์ข้อความมันก็มีมากกว่าการโทรคุยอยู่แล้วแน่นอนทีนี้ในการแปลงข้อความเนี่ยผมเองคนนึงยอมรับเหมือนกันว่าเป็นบ่อยๆนั่นคือการอ่านข้อความมาบางทีเขาอาจจะพิมพ์แค่เจตนาคือแบบ วันนี้เธอมาทำงานหรือยังอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมแบบแปลเจตนาว่าวันนี้เธอมาทำงานหรือยัง
ครับ
<chuckles> ด้วยความที่เราอ่านข้อความแบบนั้น
ใช่
<chuckles> เออ
บางทีจะคิดไปถึงว่าเฮ้ยทำไมต้องมานั่งจับผิดกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อะไรประมาณนั้นกลายเป็นว่าเราก็เลยตอบโต้กลับไปด้วยการแบบส่งสติกเกอร์หรืออาจจะพิมพ์กลับไปด้วยคำที่แบบอ่ะเหมือนเป็นการดูหมิ่นเหมือนกันอย่างเช่นอันนี้ผมยกตัวอย่างเลยนะเธอเป็นแม่ฉันเหรอฉันถึงต้องมานั่งรายงานเธออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ๆคือคำพูดใน
อืม
LINE เนี่ย LINE กลุ่มเนี่ยนะวงแตกมาเยอะ
ครับ <chuckles>
วงแตกเยอะเพราะอะไรรู้เปล่าครับ
ครับ
คือ LINE เนี่ยมันอ่านแล้วก็เราจะ action แบบไหนก็ได้ไงแต
อือๆๆๆๆๆๆ
่ถ้าพูดกันต่อหน้าเรา
อืม
คำพูดรุนแรงแต่พฤติกรรมที่แสดงออกเรารู้เลยว่าจิตใจเขาอ่อนโยน
อืม ครับ
แต่คำพูดรุนแรงมันก็มองออกก็ไม่ได้โกรธไง
อืม
แต่ถ้าใน LINE บางทีคำพูดสั้นๆอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันต้องพูดคำนี้แต่ถ้า
เออแล้วดูห้วนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางทีอืม
เออใช่นะครับเพราะฉะนั้นวงแตกมาเยอะครับพอจะแสดงความคิดเห็นอะไรใน LINE กลุ่มเนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับผมก็จะไม่ค่อยพูดอะไรเยอะใน
ครับ <chuckles>
LINE กลุ่ม
ก็พยายามที่จะตอบเป็นแบบสติกเกอร์น่ารักสวัสดีครับโอเคอะไรอย่างงี้ไปเพราะอย่างบางคนเนี่ยบางทีเราส่งอย่างเช่นการส่งงานให้หัวหน้าแล้วกันผมยกตัวอย่างนะผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หัวหน้าตอบกลับมาว่าอืมเคเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคจริงเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> แล้วสุดท้ายปุ๊บด้วยความที่บางคนเนี่ยเป็นคนหัวร้อนใช่ไหมครับก็จะพิมพ์กลับไปว่า
อาใช่ครับ ใช่
พี่ไม่โอเคกับหนูเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเอ
<chuckles>
อๆพี่ตั้นครับ <chuckles> มันจะแบบว่า
บางทีเราคิดไปเอง
ครับ
คิดไปเองแล้วก็คิดว่าไอ้สติ๊กเกอร์ที่ส่งมาไม่จริงใจด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้หมด
อืม ครับหรือบางคนเนี่ยแบบส่งสติกเกอร์มาอย่างที่พี่ตั้นบอกเนี่ยสติกเกอร์ไม่จริงใจเพราะมันก็จะมีสติกเกอร์ที่ใช้คำว่ากวนอะกวนเท้าอย่างเงี้ยมีหลายแบบเหมือนกันบางคนอาจจะมีการแบบถามเข้าไปว่าเฮ้ยกินข้าวหรือยังหรือเออเธอส่งงานให้ฉันหรือยังที่ฉันถามไปเมื่อวันก่อนอะไรเงี้ยส่งสติกเกอร์กลับมาเป็นแบบอะ
ครับ ครับ
ก็ส่งแล้วเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเอาแล้วในใจนี่คือแบบว่าอ้าวเป็นไรหรือเปล่า
<chuckles> ครับ
พี่แบบมีปัญหาอะไรกับหนูไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับๆใช
อย่างงี้ยัง
่ๆๆๆๆ
<chuckles> แต่ถือว่าจริงๆก็ฟ้องหมิ่นประมาทอะไรอย่างงี้ไม่ได้ใช่ไหมครับเป็นการดูหมิ่น
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ มันไม่เห็นเจตนาที่แท้จริงไง
อืม
บางทีการพูดต่อหน้าหรือเห็นต่อหน้าหรือมีพยานบุคคลเห็นต่อหน้าพฤติกรรมเนี่ยโอ้โฮ
ครับ
acting ไงพอพูดไปคำพูดเดียวกันเนี่ยแต่ว่า
อืม
acting ต่างกันเนี่ยความหมายก็ต่างกันแล้วนะ
ครับ อืมแล้วในการส่งสติกเกอร์ล่ะครับพี่ตั้นผมยังอยู่ในสติกเกอร์นะมันก็จะมีสติกเกอร์บางตัวสมมุติว่าใช้เป็นสัญญะแทนอย่างเงี้ยอย่างเป็นสติกเกอร์นิ้วกลาง
นะครับ ครับ ครับ
แต่แบบว่าตอนแรกก็คุยกันแบบในกลุ่ม LINE กันปกตินี่แหละแต่สุดท้ายปุ๊บเราคุยเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วเขาแบบส่งสติกเกอร์นิ้วกลางมาให้เราโดยเฉพาะเจาะจงโดยเฉพาะอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้โฮ สติ๊กเกอร์นิ้วกลางอะมันก็เหมือนเป็นการแบบ
คืออย่างงี้ครับต้องดูก่อนว่าก่อนหน้าเนี้ยคุยกันเรื่องอะไร
อา
นึกออกเปล่าถ้าอยู่ดีสติ๊กเกอร์นิ้วกลางเลยมันก็อาจจะมองว่าถ้าผิดเลยเนี่ยแต่ถ้าเราแสดงกิริยาท่าทางคุยกันต่อหน้าแล้ว
อืม ครับ
ส่งมืออะ ส่งไปเลยเนี่ยเอามือทำอย่างเงี้ย
อืมๆๆ
ผิดเลย
ครับ
แต่ถ้าสติ๊กเกอร์ มันก็ยังไม่ชัวร์ไงถ้าสติ๊กเกอร์ยังไม่ชัวร์ก็ต้องดูข้อความที่คุยกันก่อนหน้าเนี้ย
อ๋อ ครับ
มีข้อความที่เกิดความพิพาทกันเกิดขึ้นไหมหรือความไม่พอใจเกิดขึ้นไหมและอยู่ดีส่งสติ๊กเกอร์ไปก็เชื่อว่าน่าจะ
อืมครับ อืม
เจตนาที่จะ
อืม
ดูหมิ่นซึ่งหน้าได้
ดูหมิ่นได้ แต่ทีนี้ปุ๊บมันก็จะมีพวกที่เรียกว่า
ใช่ครับ
LINE Open Chat ที่บางทีเปิดมาแล้วก็ไม่ได้ระบุตัวตนว่าคนข้างในเนี่ยเป็นใครอะไรยังไง ทีนี้มันเป็นการเปิดกลุ่มมาเพื่อที่จะ เป็น Anti ศิลปินครับพี่ตั้น
ครับครับ
แล้วทีนี้ปุ๊บโอ้โฮข้างในเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยถ้อยคำหยาบคายต่างๆนานาเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้อยคำส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมาพ่วงพร้อมกับสติกเกอร์ LINE อะไรประมาณนี้แหละ
ครับ
ซึ่งจริงๆศิลปินถ้าเกิดสมมุติเขามาเจอเนี่ยเขาก็สามารถแคปยาวได้หมดเลยไหมครับ
ใช่ครับก็อันเนี้ยก็เป็น ไอ้ในสคริปต์ในกลุ่ม LINE เราต้องทราบอย่างหนึ่งว่ากลุ่ม
ครับ
LINE เนี่ยก็คือกลุ่มปิด นะครับไม่ใช่สาธารณะ
อืม ครับ
นะครับเป็นกลุ่มปิดไม่ใช่สาธารณะเพราะฉะนั้น ถ้ามีความผิดเกิดขึ้นก็จะไม่เป็นความผิดฐาน ดูหมิ่นโดยการโฆษณาก็จะเป็นเรื่องส่วนตัว
อ๋อมันต่างกันเพราะว่ามันเป็นกลุ่ม
ใช่ครับ
LINE ปิดอ
ปิดใช่ครับก็จะถ้าจะผิดนะก็ดูหมิ่นธรรมดาแล้วก็บุคคลในกลุ่มอะคือพยาน
ื ม อ
ก็คือใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่3ก็แสดงว่า
ื ม ครับ
คนในกลุ่ม LINE เนี่ยเป็นบุคคลที่3ที่รับทราบข้อความและไอ้ดาราหรือคนที่อยู่นอกกลุ่มเนี่ยคือบุคคลที่3ที่ได้รับความเสียหายเอ๊ยบุคคลที่2ที่ได้รับความเสียหาย
อืม อืม อื ม ครับที่ถูกพูดถึงนั่นเองแล้วก็นี่ก็คือแบบใส่ความไปเต็มๆแต่ทีนี้ปุ๊บมันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่แบบบางคนแบบแอบกังวลนะก็คือการที่แบบว่าไปแคปภาพหรือแคปข้อความมาเพื่อแบบไปฟ้องคนอื่นอะไรเงี้ยการแชร์ต่ออะไรอย่างเงี้ยจริงๆมีความผิดด้วยไหมครับพี่ตั้นครับ
ครับ ใช่ครับ คือถ้าข้อความอันนั้นเนี่ยมันเป็นเท็จ นะครับเป็นเท็จหรือทำให้ผู้อื่นเสียหายก็มีความผิด
อืม อืม
นะครับไม่ว่าจะตามพรบคอมพิวเตอร์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นความผิดเรื่องดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทก็แล้วแต่ก็มีความผิดครับ
อืม อืมเอาจริงๆแสดงว่าในการแบบว่าเราไปเจอข้อความว่าเนี่ยเขาคุยถึงสมมุติคุยถึงหัวหน้าเราแล้วกัน
ครับ
แล้วเขากำลังด่าแบบโอ้โฮเสียๆหายๆเลยแต่เราแคปเนี่ยเราไม่ได้แคปไปบอกหัวหน้านะครับเราแคปไปบอกคนอื่นเพราะบอกอุ๊ยแกดูสินี่เขาด่าอะสมมุติเขาด่าน้องจ๋าเนี่ยแบบนี้เลย
ครับ ครับ ครับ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 
เต็มที่เลยเราก็แคปไปบอกคนนู้นทีเพื่อที่จะเป็นการป่าวประกาศว่าโอ๊ยมีคนกำลังด่าจ๋าอยู่นะอะไรเงี้ย
อืมใช่นั่นแหละก็คือเจตนาใส่ความเลยใส่ความจ๋าเลยแหละก็จ๋าก็เป็นผู้เสียหายได้
อื ม ครับ <laughs> แต่ถ้าเรากลับกันครับไม่ส่งให้คนอื่นแต่ไปส่งให้จ๋าบอกว่าเธอมีคนคุยถึงเธอเรื่องแบบนี้อยู่กำลังว่าเธออยู่อย่างงี้ล่ะครับ
อันเนี้ยเราเป็นพยาน
อา
จ๋าเองก็ต้องไปแจ้งความหรือไปฟ้องศาลและเขาต้องอ้างเราเป็นพยานถ้าเรา ไม่ได้เป็นพยานคดีนี้ก็จะไม่จบ
ครับ อืม
เพราะเราเนี่ยคือบุคคลสำคัญที่จะยืนยันว่าใครเป็นคนกล่าวข้อความนี้
อ
และกล่าวใส่ร้ายผู้เสียหายอย่างไร
ื ม ครับ
เพราะบุคคลเนี้ย
อืม
เป็นพระเอกเลยพูดง่าย
อื
ถ้าเป็นละครเราเป็นพระเอกเลยบุคคลที่รับข้อความเนี่ย
อๆๆๆๆ <chuckles> ฉันไปบอกเธอเพราะฉะนั้นเธอก็นั่นแหละนะฮะลุยให้เต็มที่เลยเราเป็นพยานในเรื่องนี้ทีนี้ปุ๊บมันก็จะมีเรื่องของการที่แสดงความคิดเห็นอย่างที่เราคุยกันไปครับไม่ว่าจะเป็นทางเรื่องของศิลปินดารานักการเมืองหรือบุคคลสาธารณะก็ดีแต่ว่าเราไม่ได้ทำหน้าที่ในการไปคอมเมนต์หรือเข้าไปแสดงความคิดเห็นแต่ทำหน้าที่ในการแชร์เรารู้แล้วแหละว่าไอ้เนี่ยไอ้ต้นโพสต์สมมุติโอ้โฮเขาโพสต์แรงมากเลยครับด่าศิลด่านักการเมืองแล้วกันท่านหนึ่งแล้วเราเป็นแบบว่าโอ้เราก็เป็นอีก
<chuckles> ใช่ใช่ ใช่
หัวรุนแรงของอีกหนึ่งนักการเมืองเหมือนกันแต่เราใช้วิธีคือเราไม่แสดงความคิดเห็นครับแต่เราแชร์เหมือนเมื่อกี้ที่บอกเลยแต่เป็นการแชร์เข้ามาในเฟซบุ๊กส่วนตัวหรือแชร์ไปที่กลุ่มอื่นๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ
เป็นความผิดเหมือนกัน
อื
ใช่ครับก็เอาข้อความที่มันเป็นเท็จแล้วก็ความที่หมิ่นประมาทผู้อื่นและข้อความอันนั้นเนี่ยมันเป็นข้อความที่ผิดกฎหมายไงเอาไปแชร์ผู้อื่นก็แสดงว่า
ม ครับ อืม
เราเอาข้อความใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามเหมือนกัน
ครับแต่ไอ้ต้นโพสต์เนี่ยโดนแน่นอนอยู่แล้วแต่เราก็คือโดนพ่วงด้วย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่ทีนี้ปุ๊บมันมีจำนวนที่เราแชร์อย่างเงี้ยพี่ตั้นครับสมมุติว่าโอ้โฮอันนี้คือโกรธมากไม่ชอบเลยคนพรรคการเมืองพรรคนี้เราแชร์ไปแบบ10-20แชร์อย่างเงี้ยเราจะนับความผิดเท่ากับจำนวนการแชร์ไหมครับ
ไม่ใช่ครับก็
อ๋อ
เพราะคำว่าด้วยการโฆษณาแสดงว่าไม่ได้รู้คนเดียวแน่
อื
ก็หลายคนไงดังนั้นก็โทษมันเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้ว
ม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผู้เสียหายก็ยังอยู่คนเดียวอยู่เหมือนเดิมถูกต้องไหมครับก็คือผู้เสียหายคนเดียวแต่คนที่รับข้อมูลเยอะขึ้นเพราะคุณแชร์เป็นในฐานะ
อืม ครับ อื
โฆษณาไง
มๆๆ อ๋อแสดงว่าคนที่เสียหายเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์สมมุติว่าคุณแชร์เข้าไปในกลุ่มที่มีจำนวนประชากรอยู่ที่ประมาณ100,000คนแล้วก็มีคนกดดูเข้าไปสมมุติมันมีขึ้นเลยว่ามีคนดูไปแล้วประมาณ80,000คนอย่างเงี้ย
ใช่ ครับครับ
เราฟ้องตามจำนวนคนดูได้เหมือนกัน
ไม่ใช่คนรับข้อความไม่ได้มีความผิดนะ
อ๋อ
คนรับข้อความไม่ได้มีความผิดเราผิดคนเดียว
สมมุติเราเรียกร้องค่าเสียหายนี่ก็คือไม่ได้เพิ่มตาม
ไม่เพิ่มตามครับไม่ได้เพิ่มตามแต่โทษมาเพิ่มความเสียหายก็จะมากขึ้นกว่าดูหมิ่นปกติไง
อืม ครับ อื
ดูหมิ่นปกติเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าบุคคลที่สามไม่ได้เกี่ยวกับโซเชียลแล้วหมายถึง1
มๆๆ ครับ
2 3เป็นบุคคลธรรมดา
อืม อืม
อันนี้โทษจะน้อย1 ปี2
อืม
นั่นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นความผิดหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาโทษจำคุก3ปีไง
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าจะเรียกค่าเสียหายด้วยการโฆษณาก็จะเรียกได้มากกว่าอยู่แล้ว
อืมๆๆอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าจำนวนเงินเนี่ยเราไม่สามารถเอามาจากจำนวนคนดูมาระบุเป็นจำนวนเงินอย่างงี้ไม่ได้
ไม่ได้ครับก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้ศาลท่านวินิจฉัยว่าโอ้คนรู้เยอะขนาดนี้เสียหายมากน้อยแค่ไหนไง
อาๆๆครับอื
อันนี้เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาความเสียหาย
ม เพราะว่าผมเองเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนมีความสงสัยว่าที่เขาบอกว่ารับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นเนี่ยเป็นเงินสดเท่ากับกี่บาทอย่างเงี้ยครับพี่ตั้นครับ
ก็อยู่ที่ความเสียหายที่คุณจะต้องพิสูจน์จริงๆฝ่ายที่เสียหายต้องพิสูจน์นะให้ศาลเห็นว่าทำไมถึงต้องเรียก5
อืม
ล้าน
อาๆๆๆ
ทำไมต้องเรียก 10 ล้าน
ครับ
มันเสียหายขนาดไหน
อืม
ศาลจะไม่วินิจฉัยถ้าคุณไม่แสดงความเสียหายให้ปรากฏชัด
อืมคือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมบอกตรงผมเองเนี่ยก็เข้าใจว่าในการแบบโพสต์โฆษณาคือดูหมิ่นโดยการโฆษณาอย่างเงี้ย
ใช่
มันคือเรียกจากการที่เป็นยอดคนดูหรือว่ายอดคนกดไลก์หรือยอดคนคอมเมนต์คือเอาทุกอย่างมาคำนวณกันไม่เกี่ยวกันแล้วตอนนี้
ไม่เกี่ยวครับ
คืออยู่ที่ว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นสมมุติว่าโอ้โฮมันทำให้ร้านเราสมมุติว่าเป็นร้านอาหารแล้วกันก็ไม่สามารถขายของต่อได้เลยอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ๆๆอย่างเช่นปกติขายได้วันละแสน
อืม
พอหลังจากที่โดนใส่ร้ายขึ้นมาเนี่ย เหลือวันละ10,000
อืม
เนี่ยความเสียหายที่ชัดเจนคือวันละ90,000 บาท
อ
อันเนี้ยผมเชื่อืว่าถ้าพิสูจน์ให้ศาลจะให้ตามนั้นเลยนะ
ม ครับ
เนี่ยคุณต้องพิสูจน์ให้ได้อย่างงี้เลย
อืม
นั่นนะครับ
หรือถ้าเป็นนักการเมืองหรือศิลปินดาราก็ลองดูถ้าเกิดสมมุติคุณโดน cancel งานแล้วงานคุณแบบเพิ่งรับมา2ล้านกว่าบาทก็เรียกร้องไปเลย <chuckles> เออ
อาถูก cancel ไปมีหลักฐานว่าเขา cancel จากเหตุที่คุณดูหมิ่นนี่แหละ
เอ อ อืม
นั่นแหละครับก็ได้รับความเสียหายเท่าไรก็ได้รับตามนั้น
ครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับตามหัวข้อเราเลยนะฮะตั้งสติก่อนพูดนะฮะผมเติมให้ด้วยนะฮะก่อนพูดก่อนแชร์ก่อนเขียนข้อความก่อนไลค์หรือก่อนส่งสติกเกอร์ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับจะได้ระวังตัวเองไว้ด้วยและที่สำคัญนะฮะถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่ชอบใครจริงๆหรือว่ามีความรู้สึกว่าอยากจะบอกเขาจริงๆลองบอกเขาตรงๆดีกว่าครับอย่ามานินทาลับหลังไม่งั้นคุณจะเจอข้อหาหมิ่นประมาทแล้วก็รวมไปถึงนะฮะดูหมิ่นเหยียดหยามด้วยนั่นเองนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วกฎหมายน่ารู้กลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ามีเรื่องราวอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันต่อนะครับใครฟังตอนนี้ช่วงท้ายรายการแล้วแบบอุ๊ยฟังไม่ทันอยากจะดูอีกนะฮะย้อนกลับไปดูได้เลยครับ YouTube Channel นะฮะค้นหาคำว่ากฎหมายน่ารู้ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ตั้นด้วยครับพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมนะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรากลับมาเจอกันต่อทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเรื่องราวอะไรติดตามได้ทุก เสาร์อาทิตย์นะครับทางช่อง Police TV วันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ